กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับเป็นกับเกม Samurai Master วันนี้เราจะมา ใส่หยกหรือใส่โมเสกต่อนะจ๊ะ เรายังว่างอีกช่องหนึ่งแต่ยังไม่รู้ว่า จะเอาอะไรใส่ดีเพราะว่าอันนี้ก็มีโจมตีมี HP เด็กคู่แล้วก็มีเพิ่ม PVP damage เราต้องไปเปิดก่อนอันดับแรกอะ เปิดไอ้พวกหยกก่อน นี่ เพิ่มเสียงหน่อย นี่ เหมืองบริสุทธิ์กดไปเลย มับ มันต้องใช้ทองในการ แลกหยกอีกเยอะเลยนะแล้วก็อันไหนอีกวะ หยกอะหยกอะ อุปกรณ์อันนี้น่าจะไม่มีไหม ถุงนี่ถุงนี้200น่าจะได้ไม่กี่เวลแล้ว แล้วก็หมดยังปลุกพลังสีม่วงชิ้นส่วนขุนพลอุปกรณ์กล่องสมบัติ ม่วงชิ้น เจ้านี่ หยก23น่าจะหมดละมั้งเดี๋ยวดูส้มกันส้มหีบยันอุปกรณ์ชิ้นส่วน องค์เมียว เทพิดา น่าจะหมดละสีแดงนี่ไม่มี ปะ เรามาศึกษาดูหยกกลางกล่องดีกว่านะครับ ATK HP เพิ่ม PVP Damage ป้องกันโอดะ HP เด็กคู่ ป้องกันป้องกันป้องกันลด damage ใน PVP เองใส่ต้องใส่ลด damage แล้วแหละป้องกันนี่ไม่น่าเอา ลด damage เพราะเพิ่ม damage เรามีเป็นแล้วเดี๋ยวเราลองใส่อันนี้ดิ ถ้าใส่นี้ไปพลังจะเพิ่มไหม เพิ่มอยู่ ถอดมาเนี่ยลด damage ใน PVP ดีกว่า มากระเป๋า เพิ่ม ป้องกัน ATK คู่ ไล่ตั้งแต่สุดท้ายเลย แลก เรากดประกอบก่อนดีกว่ามันหรือจะแลกไป ถ้าแลกมันก็เสียทองแต่แรกเลยนะ คือประกอบไปก่อนแล้วเราค่อยไปแลกกันทีหลัง ประกอบไปให้หมดก่อนก็ได้นะ ค่อยไปแลกเปลี่ยนทีหลัง กดประกอบก็เอ้า ถูกแล้ว เราจะไล่ประกอบไปก่อน ค่อยไปเปลี่ยนเอาทีเดียว น่าจะไวกว่า มั้ง อันนี้ 12ประกอบนี่มันใช้แค่เหรียญไงแต่แรกกับมันใช้ทอง ใช้เยอะด้วยดิเรื่องอะ ไปลูกไหลไปประกอบไป อันนี้ยังแค่เลเวล1นะเนี่ย มันมีอะไรดินบันกันมันมีอะไรที่มันไวกว่านี้ไหม ใส่ไป มาดัง HP ลด damage AP เรากดแรกมา ลด damage เวล1ใช้1ทอง แลก ลด damage เอามา นี่เนี่ย ทำถ้าจะทำคลิปหยกทีนึงนี่ แยกไปเลยไม่ต้องไปรวมกับอันอื่น นาน นี่แค่เวลเดียวเนี่ย ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย ยังเวล1อยู่ มันต้องไปให้ถึงเวล7อ่ะมันตันเวล8อ่ะ เอ้า หยกนี่ไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกมั้งเพราะว่า ก็น่าจะรู้กันอยู่เยอะกันอยู่หรอกเพราะว่าหยกก็หาได้จากกิจกรรมในกิล แรกแล้วมันก็จะตันเลเวล8แต่ตอนเนี้ยผมเพิ่งเลเวล7ทุกเม็ดนะ อันนี้น่าจะดันให้ถึง7แต่ไม่รู้จะถึงเปล่านะ อันนี้ประกอบได้ประกอบไป ผมว่าแลกไปให้หมดเลยดีกว่า แลกเป็น E ให้หมด น่าจะไวกว่าแล้วไปประกอบทีเดียว อ๋อมี28แลก16ลด damage ผมไม่รู้ไงว่าจะเอาอะไรถ้าผิดถูกอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะแต่มันแลกได้ไม่เป็นไรหรอก เอาลด damage นี่แหละเผื่อไปประลอง PVP จะได้ไม่เจ็บหนัก ใส่ไป เอ้ยผิด ไอ้พวกนี้ก็เอาไปหมดเลยนะเด็กคงเด็กคู่ที่เราจะต้องใช้นะแต่เรามาอัพลด damage ก่อน แล้วก็ HP ลด damage อันนี้แลกลด damage ประกอบ ได้กี่อันเนี่ย44อัน44อันนี้เรากดแลกต่อ มาเอาลด damage ต่อ เวล3แล้ว หลังๆนี่ไวหน่อย อ่ะทำไมอ่ะอ๋อ มันมีแค่นี้เหรอ มันมีน้อยเมื่อกี้เนี่ยก็ว่าทำไมกดแล้วเลขไม่ขึ้นค้าอยู่เลข1ถ้ามีอันเดียว แรก โอ้ลืมใส่เสื้อคลุม ใส่เสื้อคลุมในตำนาน เดี๋ยวค่อย ไปเอา ลด damage ใน PVP ลด damage คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็ หยกอย่างเดียวล้วนๆหยกหรือ rune นั่นเองแล้วแต่คนจะเรียกนะครับแต่ชื่อมันคือหยกนะครับ แต่ผมชอบติดปากไปเรียก rune ไง จะหมดแล้วจะหมดแล้ว แรกลด damage ใน PVP เวล3โลประกอบ มับ เวล4เดี๋ยวขอประกอบด้วยก่อนจะได้ไม่เปลืองพวกนั้น เวล5เวล6อุ้ยขาดว่ะ มันใช้3อ่ะ3แลก1อ่ะ แลก ลด damage ใน PVP ขอ ATK มาอันหนึ่ง ประกอบ เย้พอเว้ยขึ้น7ได้เว้ย ประกอบไป สวยก็เหลือเสร็จตามนี้ ตอนนี้พลัง 2,614 ล้าน6แสนเราใส่หยกลด damage ใน PVP ไปบวก 16% กดฝัง บวกมา6ล้าน4ถือว่าโอเคพอประมาณ ไม่มากไม่น้อยมากนะจ๊ะถือว่าไม่น่าเกลียด6ล้านกว่า มีอะไรไหมเนี่ยกิจกรรมแจ้งเตือนอะไรไม่มี ไปเดี๋ยวเราไปลอง skill กันดีกว่า ลอง skill ไอตัวนี้อะไรวะ อี ซานาดะยูกิมุระนะครับ สนามประลอง เอาคนนี้เนี่ยเราไม่อยากอันดับเพิ่มพลัง200เอ้ย2,200เขาเป็นตระกูลเผาไหม้ น่าจะเผาไหม้ตระกูลเขาเผาไหม้เดียวๆเลย เรานี่ตระกูลผสม พันธมิตรทำนานผสมทาเคดะ1ตัวนะครับนั่นคือซานาดะยุกิมุระนะครับ นี่อ่ะเราก็ติดเผาไอ้เขาก็ติดเผาไหม้เราก็ติดเผาไหม้ skill เผาไหม้ของซานาดะยูกิมุระเนี่ยมันไม่สามารถลบล้างได้นะครับก็ถือว่าโกงพอประมาณคือติดเผาไหม้รัวๆต่อให้มีตัว heal มีอะไรก็ ไม่มีประโยชน์ ถึงแต่ทีมผมไม่มีตัว heal อยู่แล้วมีองค์เมียว heal อย่างเดียว มันจะเสียเปรียบคนอื่นเขาเพราะว่า มันไม่มีตัว support ไงเพราะอื่นมันยังมีตัว support แต่ damage เขาลดลงแต่เราใส่ damage ล้วนๆเลยเดี๋ยวเปลี่ยนแฟชั่นหลักอีกหนึ่งตัวน่าจะสมบูรณ์และตอนนี้กำลังเก็บชิ้นส่วนแฟชั่นอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ skill ซานาดะยูกิมุระก็มันยังไม่ได้อัพทลายฟ้าไม่ได้อัพอะไรมันก็ประมาณนี้เนี่ยมันก็ติดเผาไหม้รัวๆไปก็ถือว่า เท่พอประมาณนึงนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ